สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เพจที่นี่อ่างทองจะพาคุณผู้ชมได้มากราบไหว้หลวงพ่อโตองค์ใหญ่แห่งวัดไชโยวรวิหารอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองกันนะครับ พระมหาพุทธพิมพ์หรือหลวงพ่อโตแห่งวัดไชโยแห่งนี้เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของชาวอ่างทองและจังหวัดใกล้เคียงให้ความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมากพระมหาพุทธพิมพ์ประดิษฐานในวิหารของวัดไชโยวรวิหารตำบลไชโยอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทอง มีพุทธลักษณะเป็นศิลปะรัตนโกสินทร์ปางสมาธิขัดสมาธิราบขนาดหน้าตักกว้างแปดวาเจ็ดนิ้วก่ออิฐถือปูนลงรักปิดทองด้วยเป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นโดยสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังโฆสิตารามและมาบูรณะในสมัยรัชกาลที่ห้าความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตเป็นที่ประจักษ์กันดีในหมู่ชาวจังหวัดอ่างทองที่เคารพนับถือหากคุณผู้ชมมาเที่ยวจังหวัดอ่างทองอย่าลืมมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อโตองค์ใหญ่พระมหาพุทธพิมพ์แห่งวัดไชโยวรวิหารแห่งนี้กันได้เลยนะครับ